วันนี้เราจะคุยกันเรื่องหนึ่งที่สำคัญ และสะท้อนสภาพสังคมการเมืองของหลายประเทศ นั่นคือ ลักษณะของผู้นำประเทศที่มุ่งหาประโยชน์ให้ครอบครัวตนเอง ซึ่งหลายคนอาจคุ้นๆกับภาพนี้อยู่ไม่น้อย ใช่เลยครับ มันเป็นปัญหาคลาสสิกของประเทศที่ประชาธิปไตยยังไม่เข้มแข็ง หรือกลไกตรวจสอบยังอ่อนแอ ผู้นำบางคนพอได้อำนาจมาก็ลืมไปว่า เขาควรเป็นผู้รับใช้ประชาชน ไม่ใช่นายทุนของตระกูลตัวเอง ประเด็นแรกที่เห็นได้ชัดคือ การใช้อำนาจรัฐเพื่อเอื้อประโยชน์ให้เครือญาติ เช่น การแต่งตั้งลูกเมีย พี่น้อง ญาติญาติเข้าตำแหน่งสำคัญในรัฐบาล หรือองค์กรของรัฐ แม้จะไม่มีคุณสมบัติก็ตาม บางคนตั้งลูกเป็นรัฐมนตรีเลยนะครับ ทั้งที่ประสบการณ์แทบไม่มี บางกรณีแต่งตั้งน้องชายเป็นประธานรัฐวิสาหกิจระดับประเทศ ทั้งที่ไม่มีความรู้เฉพาะด้าน แค่อยู่ในสายเลือดเดียวก็พอ และการแต่งตั้งแบบนี้ไม่ได้แค่ทำลายศรัทธาของประชาชน แต่มันยังทำลายคุณภาพการบริหารประเทศอีกด้วย เพราะคนที่เข้ามาทำงานไม่ได้ถูกคัดจากความสามารถ แต่จากความใกล้ชิดทางสายเลือด ไม่ใช่แค่แต่งตั้งนะครับ บางทีผู้นำก็อนุมัติงบประมาณหรือโครงการรัฐให้กับบริษัทของครอบครัวโดยตรง หรือไม่ก็ใช้วิธีแทรกแซงการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อให้ครอบครัวได้ประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม พอพูดถึงจุดนี้ เราจะเริ่มเห็นว่ามีการบิดเบือนกลไกของรัฐ เพื่อเปลี่ยนเป็นช่องทางทำเงินให้คนใกล้ตัว เช่น การใช้โครงการของรัฐเป็นเครื่องมือทำกำไรส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นด้านพลังงาน การศึกษา หรือแม้แต่สื่อสารมวลชน ใช่เลยครับ แล้วบางคนก็ถึงขั้นสร้างจักรวาลธุรกิจของครอบครัว ทำธุรกิจทุกอย่าง ตั้งแต่ก่อสร้าง พลังงาน ขนส่ง ยันสื่อสาร และใช้กลไกรัฐเพื่อกำจัดคู่แข่งหรือผูกขาดตลาด พูดให้เห็นภาพง่าย ๆ คือ รัฐกลายเป็นเครื่องจักรส่วนตัวของครอบครัวนั้นๆ นโยบายที่ดูเหมือนเพื่อประชาชน จริง ๆ แล้วอาจออกแบบมาเพื่อป้อนผลประโยชน์ให้กับบริษัทลูกเมีย ที่ร้ายไปกว่านั้นคือ การบิดเบือนกฎหมายเพื่อปกป้องพวกพ้อง เช่น แก้กฎหมายหรือตีความกฎหมายให้ญาติพ้นผิด หรือใช้ระบบยุติธรรมแบบสองมาตรฐาน คนอื่นผิดเท่ากับลงโทษ พวกตัวเองผิดไม่เป็นไร นี่การเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของระบบยุติธรรมอย่างร้ายแรง เพราะเมื่อประชาชนเห็นว่า คนธรรมดาโดน แต่คนใหญ่คนโตรอด มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าทำไมต้องเคารพกฎหมาย ถ้ามันไม่เท่าเทียม อีกกลยุทธ์หนึ่งที่ผู้นำประเภทนี้ชอบใช้คือการพรางความร่ำรวย เช่น โอนทรัพย์สินให้คนอื่นถือแทน หรือที่เราเรียกกันว่านอมินี ซ่อนหุ้น ซ่อนบัญชี ซ่อนบ้าน หรือใช้บริษัทต่างชาติปกปิดความเป็นเจ้าของ พูดให้ง่ายคือ ถึงจะมีทรัพย์สินจำนวนมหาศาล แต่กลับแจ้งบัญชีทรัพย์สินแบบโปร่งใสไม่ได้ เพราะมันจะเปิดโปงความเชื่อมโยงกับผลประโยชน์ทับซ้อนทั้งหมด บางรายไปไกลถึงขั้น สร้างภาพลักษณ์ปลอมๆ ว่าตัวเองเป็นผู้นำที่เสียสละเพื่อชาติ ทั้งที่เบื้องหลังคือการวางหมากให้ญาติญาติครองอำนาจกันหมด แบบนี้ไม่ต่างจากสร้างเครือข่ายเผด็จการในครอบครัว มันคือการปั่นภาพครับ ใช้สื่อใช้คำพูดสวยหรูว่ามาทำเพื่อประชาชน แต่สุดท้ายก็คือการวางระบบให้ครอบครัวอยู่ในทุกมุมของอำนาจ ตั้งแต่การเมืองเศรษฐกิจไปจนถึงความมั่นคง และอย่าลืมนะครับ ผู้นำแบบนี้มักทำลายหลักประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง เช่น การปิดกั้นการตรวจสอบ ซื้อเสียงทางนโยบาย และซื้อความภักดีด้วยผลประโยชน์ มันทำให้ประชาชนไม่สามารถมีส่วนร่วมจริง ๆ ได้เลย ใช่ครับ ถ้าไม่มีการถ่วงดุล ไม่มีสื่อเสรี ไม่มีฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง อำนาจก็ถูกผูกไว้ที่กลุ่มเดียว แล้วเราก็จะได้เห็นภาพ คนในตระกูลผลัดกันเป็นรัฐมนตรี ผู้ว่าประธานรัฐสภา ซึ่งกลายเป็นราชวงศ์การเมืองโดยสมบูรณ์ ที่น่ากลัวคือ วงจรแบบนี้ถ่ายทอดกันเป็นรุ่นรุ่นๆคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมาในครอบครัวแบบนี้ ก็จะรับเอาวัฒนธรรมการเมืองที่เน้นผลประโยชน์ ไม่ใช่การรับใช้สังคม นั่นแหละครับ คืออันตรายที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องคอร์รัปชันรายวัน แต่เป็นการวางรากฐานทางสังคมที่ผิด บั่นทอนศรัทธาในประชาธิปไตย และส่งต่อแบบอย่างที่เลวร้ายให้คนรุ่นหลัง พูดอีกก็ถูกอีกครับ เพราะสุดท้ายแล้ว ประเทศจะเข้าสู่ภาวะที่ประชาชนไม่เชื่ออะไรอีกเลย ไม่เชื่อระบบ ไม่เชื่อนักการเมือง ไม่เชื่อผู้นำ ไม่เชื่ออนาคตของตัวเองด้วยซ้ำ ดังนั้น หากเราต้องการผู้นำที่แท้จริง เราควรมองหาคนที่ตรงข้ามกับทุกสิ่งที่เราคุยกันมา คนที่เสียสละ โปร่งใส ตรวจสอบได้ และทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอย่างแท้จริง และที่สำคัญต้องมีจิตสำนึกแห่งการรับใช้ ไม่ใช่จิตสำนึกแห่งการครอบครอง เพราะประเทศไม่ใช่สมบัติของใคร ประเทศเป็นของประชาชนทุกคน สุดท้ายแล้ว อนาคตของประเทศจะไปทางไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะยอมให้ผู้นำแบบไหนอยู่ในตำแหน่งต่อไป และเราจะยอมให้วงจรอุปถัมภ์ของครอบครัว มาครอบงำประชาชนได้นานแค่ไหน ขอบคุณมากครับสำหรับการพูดคุยที่เข้มข้นวันนี้ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังหลายคนกลับไป